เปิดภาพสามีคนแรกลีน่าจังหล่อระดับดาราฮ่องกง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานอย่างแม่ลีน่าจัง ซึ่งได้มาร่วมพูดคุยในรายการแฉตามคำเรียกร้องของแฟนๆในรายการ งานนี้แม่ลีน่าจังเปิดเผยเรื่องสุดพีคว่าเคยอยู่ข้างในมามาแล้ว เลยได้พูดแบบหมดเปลือกถึงชีวิตในเรือนจำ จนทำเอามดดำคชาภาดีเจดาด้าและดีเจเชาเชา ถึงกับตกใจเลยทีเดียวว่าเคยเข้าตอนไหนลีน่าจังเล่าว่าเพิ่งจะมาบ้าบ้าบอบอตอนที่ออกจากข้างใน ที่ผ่านมาถึงได้เล่าเรื่องข้างในให้ฟังได้ เพราะเคยผ่านมาแล้วเคยติดอยู่หนึ่งเดือน และได้รับพระราชทานอภัยโทษตอนนั้นติดในข้อหาที่ว่าข้างบ้านขายข้าวแกง แล้วเขาทอดปลาทูขายตอนตีสี่ทำให้กลิ่นปลาทูเข้ามาให้ห้องนอน แล้วเรานอนไม่ได้เราไปว่าเขา บอกว่าอย่าทอดปลาทูเหม็นแล้วเขาก็ไปแจ้งความว่าเราบุกรุก ซึ่งศาลก็ตัดสินหนึ่งปีแต่ตนเองพยายามหนี ซึ่งเขาบอกว่ามีพระราชทานอภัยโทษถ้าไปติดหนึ่งเดือนก็จะมีใบแดงและได้ออกมา เลยตัดสินใจไปมอบตัวที่ศาลครั้งแรกที่เข้าไปในนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ทำตามระเบียบ เพื่อสำรวจว่าแอบเอาอะไรเข้าไปไหม ส่วนห้องนอนในนั้นประมาณหนึ่งร้อยตารางเมตรมีคนอยู่ในนั้นสองร้อยคน แผ่นกระเบื้องแผ่นเล็กๆสองแผ่นก็ต้องนอนแบบตะแคงแล้วถ้าลุกออกไปห้องน้ำกลางดึก ก็จะโดนแย่งที่นอนทันทีส่วนห้องอาบน้ำจะให้นุ่งกระโจมอกแล้วอาบรวมกัน พออาบเสร็จหันมาอีกทีก็โดนขโมยสบู่ ยาสีฟันยาสระผมไปแล้วซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครขโมยไปเพราะห้องน้ำนั้นอาบรวมกันเป็นพันๆคน ท่านผู้อำนวยการของเรือนจำสงสารก็เลยเรียกขาใหญ่ให้มาดูแลตนเอง นอกจากนี้ยังเปิดภาพสามีคนแรกซึ่งเจ้าตัวถามว่าหล่อไหมเหมือนพระเอกฮ่องกงเลยแต่ตอนนี้หย่ากันไปยี่สิบ ปีแล้วยังติดต่อกันอยู่คุยเป็นเพื่อนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ส่วนเงินที่ได้มาทุกวันนี้ ลีน่าจังบอกว่ามีคนจ้างไปไลฟ์ได้เงินหลายล้าน และจ้างไปว่าได้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อครั้ง